สวัสดีค่ะ อาจารย์อุตตรภัทร์ โหรา อาจารย์ซุสน้อยนะ ที่อาจารย์หายไปไม่ใช่อาจารย์หาย อาจารย์ ทำงานคนเดียวไง คืออาจารย์ก็ต้องทำไฟล์ทำอะไรเงี้ยมันก็ยุ่ง ตอนนี้อาจารย์กำลังทำเรื่องสงครามอยู่เป็นเรื่องหลักเลยนะ แต่ว่าเนื่องจากการจะอธิบายให้ แฟนเพจได้เข้าใจหรืออะไรเงี้ยบางทีมันก็ต้องอาศัยการจัดเตรียมจัดทำอะไรเงี้ยนึกออกมาแต่ก็ขอ แจ้งว่าทุกคนควรไปกด Subscribe ไว้ เพราะว่า สมมติถ้าเราพูดเรื่องสงครามมากๆ พี่มาร์กอาจจะปิดเพจอาจารย์นะ ต้องเข้าใจก่อนนะเรื่องนี้ว่าพี่มาร์กเป็นชนชาติอะไร หนูไม่รู้ เขาเป็นอเมริกันเชื้อสายยิวนะเธอ นั่นก็คือว่า ถ้าอาจารย์เขียนอะไร ตรงไปตรงมาไม่ได้เลย เพราะว่าเขาจะปิดเพจอาจารย์ suddenly ทันที เข้าใจเปล่านะทีนี้สงครามโลกครั้งที่3เริ่มต้นหรือยัง เริ่มแล้วนะ สงครามโลกครั้งที่3ถ้าเรานับนะ มันจะต้องนับ2022ก็คือเท่าไหร่2565ถูกไหม ปูติน invade ยูเครน24 กพ. 65ถูกไหมสงครามน่ะจะเริ่มตามระยะแล้วก็จบลงตามระยะเวลาของดาวมฤตยู นะก็คือกินเวลาทั้งหมด7ปี แต่มันตัดหัวท้ายมันจะเหลือประมาณ6ปีดังนั้นสงครามจะไปสิ้นสุดนะ ก็ประมาณปี2029นะ ก็คือปี72นะ แต่ความจริง71ก็โอเคละนะ แต่นี่คือเราพูดครอบๆไว้ แต่หลังจากนั้นจะเกิดสภาวะ การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างบนโลกมีทั้งดีและร้ายอะนะ แต่ว่าถามว่าตอนนี้เราควรจะระวังหรือยัง ตอนนี้ก็ถือว่าธงเหลืองแล้วนะวันนี้ นะธงเหลืองแล้วธงเหลืองแล้วนะ เพราะขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้นะ อิสราเอลเนี่ยได้ถล่ม ปาเลสไตน์ที่กาซาสตริปก็คือฉนวนกาซาเนี่ยมาหลายชั่วโมงแล้ว คือถล่มแบบยิงแบบไม่หยุดเลย ก็คือว่าคน ทั้งหมดที่อยู่ในนั้นต้องตายทั้งหมด ก็คือให้อพยพออก แต่มันอพยพออกไม่ได้ เพราะว่าฉนวนกาซามันเป็นคุกเปิด คือหมายถึงว่ามันเป็น ถูกล้อมเอาไว้ทุกทางอ่ะ คือเข้าใจป่ะ คนมันจะโห เอาคน ตั้งหลายล้านคนอ่ะ12 ล้าน 13 ล้านคนออกจากพื้นที่เล็กๆ ที่เล็กมาก เล็กเท่ากับเขตเหมือนบางเขตลาดพร้าวอย่างเงี้ย ออกไปอ่ะ ภายในเวลา 24 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้กินไปแล้วประมาณครึ่งทางนะ คือตอนนี้เขาถ้าหนูไปดู YouTube มันจะมีเพจที่ถ่ายทอดสดการยิงอ่ะ ใช่ไหมอุ๊ย พูดยิงโดนตัดป่าวะ เนี่ย คือหนูไปดูเพจเลย มันจะมีเพจที่แบบเหมือนถ่ายทอดสดการถล่ม ฉนวนกาซาอยู่ตอนนี้นะ ก็ยิงกันตุ้มๆ ยิงมาหลายชั่วโมงแล้ว ดังนั้นก็คือว่า อันนี้มันจะเป็นโฮโลคอสต์นะ ก็คือเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์นะ ซึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่ามันจะไม่หยุด คือใครไม่หยุดก็คือว่า คิดว่าโลกมุสลิมเขาจะยอมหรือไงล่ะ คือเข้าใจป่ะก็คือปัญหาก็คือว่า คือเขาก็จะต้องตอบโต้ไงทีนี้พอตอบโต้มันก็จะลุกลามบานปลายใหญ่โตกลายเป็น สงครามโลกไปเป็นไปตามดาวที่เดินอะนะนึกออกไหมเป็นไปตามดาวที่เดินนะทีนี้ไอ้เรื่องการ occupy ปาเลสไตน์หมายถึงว่าการ ลบ ปาเลสไตน์ออกจากแผนที่โลกเนี่ยมันอาจจะกินเวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์นะก็คือ วันเสาร์ นี้อะนะวันเสาร์ที่ผ่านมา7ตุลานะไปจนถึง14ตุลา หน้าหรืออาจจะบวกไปอีก4วันเป็นประมาณ24 21หรือ24วันน่ะรอบที่แล้วมันเคยเกิดมาแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้ดูนะเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนนะหนูสังเกตนะมันเกิดวันเสาร์นะเธอจำไว้นะจำวันเสาร์ไว้ให้ดีนะวันเสาร์นะแรม8ค่ำวันพระเล็กไปถึงวันพระใหญ่อันนี้คือความรุนแรงแบบเยอะๆนะจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคือมันจะแรงแรงมากอ่ะก็คือตอนนี้แรงมากถ้าหนูไปดูถ่ายทอดสดสิตอนนี้คือยิงตุ้มตุ้มตุ้มอย่างนี้เลยตุ้ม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 แบบไม่มีการหยุดพัก นะอันนี้จะเอาดาวมาให้ดูตอนนี้มฤตยูอยู่ที่5องศา พักนะดาวเสาร์อยู่ที่48องศาพักพักแปลว่าถอยหลัง คือดาวถอยหลังไม่ดีนะดาวหลังมันจะวิปริตนะพฤหัสพัก ถอยหลังราหูตอนนี้ถือว่าย้ายแล้วนะถ้าตามวันที่มันยังไม่ย้ายหรอกแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะมันย้ายแล้ว นะตอนนี้ก็คือย้ายมาอยู่ราศีนี้แล้วทับราหูเดิมของดวงเมืองไทยนะ ทีนี้นะวันที่เกิดเหตุนะดาวจันทร์จะอยู่ตรงนี้นะนี่ดาวจันทร์อยู่เพชฌฆาตฤกษ์นะ25องศาชื่อว่าปุณรวสุเพชฌฆาตเดี๋ยวจะย้ายไป อยู่ที่สวาติเทวีขอโทษไปอยู่ที่วิสาขะเพชฌฆาตนะวันฤกษ์อ่ะ นะถ้ายังไม่หนำใจก็จะยาวไปจนถึงนู่นน่ะปุณรวสุขอโทษปุระพระผลคุณีไม่ใช่อาจารย์พูดผิดแล้วปุระพระภัทรปฎเพชฌฆาต นะก็คือบวกอีก7วันอ่ะรอบที่แล้วก็ใช้เวลารอบที่แล้วนะรอบที่แล้วคือ6ตุลาถึง24ตุลาเสด็จน้ำ25ตุลา ก็คือว่ากี่วิ6ไปถึง24ทั้งหมด21วันก็คือเท่าไหร่3สัปดาห์ รอบนี้ก็อาจจะไปสิ้นสุดตอนที่พระจันทร์อยู่ตรงนี้แหละนะพระจันทร์อยู่ที่ปุระภัทรปฎเพชฌฆาตก็คือตอนนี้พระจันทร์เริ่มที่ปุรวสุเพชฌฆาตมันจะพีคไปถึงวิสาขะเพชฌฆาตแล้วก็ไปจบที่ปุระภัทรปฎเพชฌฆาตนะ เรื่องนี้มันเคยเกิดมาก่อนนะประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยพ่อดาวมฤตยูมันซ้ำรอยไงคือถ้าหนูเป็นแฟนเพจอาจารย์เก่าแก่ยาวนานในเพจนะหนูอาจารย์จะพูดเรื่องสงครามมานานแล้วนะว่ามันเกิดสงครามเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยมันเป็นดาวสงครามถ้าเกิดว่ามันไปโดนดาวเป็น0379อ่ะนะ เข้าใจไหม นะทีนี้ เดี๋ยวมันจะมี ถ้าว่ามันแรงกว่านี้มันจะมีนะแรงกว่านี้นะแรงกว่านี้เดี๋ยวมันจะมีแรงแบบแรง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 อะนะ วันไหนรู้ไหมก็คือ เดี๋ยวทุกคนต้องตั้งรับไปเลยนะเดี๋ยวพระเกศจะเข้าตรงนี้นะวันที่4พยวันเสาร์นะหนูเห็นไหมวันเสาร์อีกแล้ว วันที่4พยเข้าตรงนี้นะ แล้วก็คือ4พยนะแล้วก็มันจะมีดาวจันทร์เข้ามาอีกนะเพื่อจะร่วมหัวจมท้ายนะ คือวันที่11พยพฤศจิกายนนะวันเสาร์เหมือนกันนะ จำวันที่ไว้เลยนะ4พย นะวันเสาร์ แล้วก็11พย วันเสาร์ นะปีนี้นะ66จำวันที่นี้ไว้นะ เดี๋ยวมันจะยุ่งยากกว่านี้นี่มันเพิ่งตุลาใช่ไหมเดี๋ยวคอยดูพยหนักกว่าเลยนะเพราะเดี๋ยวเกตจะเข้าไปร่วมถล่มนะเมื่อไหร่ที่เกตย้ายไปคือพฤศจิกา เขาเรียกว่าพรรคพวกจะมา ร่วมกันมารุมมาต้มรุมรักแมรี่ จะแบบยุ่งกว่านี้ นะเข้าใจไหมอันนี้อาจารย์พูดเนี่ยก็คืออันนี้คือถือว่าอาจารย์ชักธงเหลืองอย่างเป็นทางการนะเพราะอาจารย์เคยเขียนไว้หลายปีแล้วว่า ถ้าเมื่อไหร่มันอาจารย์ คิดว่ามันยกระดับนะอาจารย์ก็จะชักธงเหลือง คือธงต่อไปคือธงแดงแล้วนะไม่มีธงแล้วนะคือเขียวเหลืองแดงเขียวเนี่ยอาจารย์ชักไปแล้วปี65ใช่ไหมตอนเนี้ยคือวันเนี้ยเป็นวันที่อาจารย์ชักธงเหลืองแล้วนะ เดี๋ยวอาจารย์ชักธงแดงคือหนูต้องเข้าโลตัสแล้วอ่ะเข้าไปทำไงคะโลตัส เอาก็เข้าไปเก็บของซื้อของไม่ต้องใช้เงินสดนะเงินสดไว้เก็บไว้กับตัวใช้บัตรเครดิตหนูไม่มีบัตรเครดิตยืมเพื่อน <laughs> ทำไมต้องใช้บัตรเครดิต ถ้าพูดเนี่ยเดี๋ยวทัวร์ลง เงินสดเก็บไว้เอาบัตรเครดิตก่อนเข้าใจบ้างหนูใช้บัตรเครดิตไปเลยนะและก็ไปโลตัสซื้อของนะอาหารกระป๋องนะหนู มาม่ามีอายุ6เดือนข้าวก็อายุสั้นนะสมมติหนูไปซื้อของหนูกินมาม่าก่อนให้มาม่าหมดอายุแล้วหนูค่อยกินอย่างอื่นระหว่างที่มาม่ายังไม่หมดอายุหนูก็ปลูกข้าวไปข้าวมีอายุ4เดือนถึงจะโตเก็บเกี่ยวได้นะปลูกที่บ้านในบ่อที่บ้านนะ อันนี้พูดถึงในกรณีที่มันเกิดเรื่องแล้วไก่2ตัวไปหาไว้ไก่ไข่นะไก่ไข่ไม่ต้องมีตัวผู้มันก็ออกไข่นะเผื่อเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้ ไก่ต้องเป็นไก่ไข่ไก่เนื้อไม่เอาไก่ไข่เวลาออกไข่จะได้กินไข่ทุกวันหนูก็รีไซเคิลไปอันนี้คือพูดกรณีที่ธงแดงแล้วนะไม่ใช่พูดวันนี้นะวันนี้มันต้องรีบไปโลตัส เดี๋ยวเขาหาเราบ้า แล้วอาจารย์ล่ะคะอาจารย์เก็บไปยังโอ้ยจะเหลือเหรอแต่อาจารย์พูดไม่ได้ไงหนูเดี๋ยว แฟนเพจหาว่าอาจารย์บ้า <laughs> เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะในเรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะอันนี้คือประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิมนะหนูมันเคยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วในวันที่เดียวกันด้วยนี่เดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นดูรอสักครู่นี่เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู นะ อันนี้คืออะไร นะอันนี้คือเขาเรียกว่า วันยมคิปูนะวันยมคิปูก็คือวันสงครามยมคิปู6ตุลาเป็นวันเสาร์นะหนู นี่เห็นไหมอาจารย์บอกให้จำวันเสาร์ไว้6ตุลา2516นะ มันเป็นวันเหมือนรอบนี้เลยนะเขาใช้วันยมคิปูยมคิปูเป็นวันทางศาสนาน่ะรอบนี้ก็คือวันที่7ตุลาก็เป็นวันทางศาสนานะ ยมคิปูเนี่ยเป็นวันของยิวใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นวันรอมฎอนด้วยนะเขาใช้ชื่อว่ายมคิปูวอร์นะแต่สงครามรอบที่แล้วเนี่ยนะมันเกิด6ตุลาถึง25ตุลา แต่จริงๆมันเสร็จตั้งแต่24ตุลาแล้วนะก็คือ24ลบ6เหลือเท่าไหร่ ลบ6เหลือเท่าไหร่เหลือประมาณ18วันใช่ไหมประมาณ2วีคกว่าถูกไหม ใช่ไหม ใช่ไหม24ลบ6 25ลบ6ประมาณ2สัปดาห์กว่านะเป็นวันเสาร์25เป็นวันเสาร์นะเอ๊ะเสาร์ปะวะแต่6กับวันเสาร์นะ เห็นไหมประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเดิม1973ถ้าคนจำได้1973คืออะไร1973ก็คือ ปี25เท่าไหร่ลูก2516เมืองไทยเกิดอะไรขึ้นเมืองไทยเกิด14ตุลา16แล้วก็6ตุลา19ถูกไหมจำได้ไหม ที่เรามีสงครามกลางเมืองอะนะระหว่างคอมมิวนิสต์นะกับกระทิงแดงแล้วก็ประชาชนทั่วๆไปคือตอนนั้น ภูมิภาคเอเชียบูรพาของเราเนี่ยโดนคอมมิวนิสต์ครอบงำนะคือครอบงำทุกหย่อมย่านะประชาชนก็กลัวคอมมิวนิสต์มากเลยแต่คอมมิวนิสต์ก็น่ากลัวจริงหนู โคตรน่ากลัวคอมมิวนิสต์น่ะนะก็เกิดการต่อสู้กันนะนักศึกษาเนี่ยคือไปเข้ากับคอมมิวนิสต์นะแต่ไม่ได้หมายความว่านักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์นะคือนักศึกษาก็ยังไม่รู้จักหรอกว่าคอมมิวนิสต์คืออะไรเพียงแต่ว่าไปเข้ากับพรรคคอมมิวนิสต์เฉยๆแต่ว่าหมายถึงว่าตัวเองไม่ได้มีความคิดคอมมิวนิสต์อะไรนะเพียงแต่แบบไม่ได้รู้เท่าถึงการนะนึกออกไหมแต่ตอนนั้นน่ะ ในสถานการณ์ก็คือคนทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียบูรพาน่ะคือกลัวคอมมิวนิสต์มากสุดๆนะ ปี1975ก็คือถัดจาก6ตุลา1975คือวันที่เวียดนามปลดแอกนะ คือหมายถึงว่าคอมมิวนิสต์ชนะ คือหมายถึงว่าฐานโฟไม่ใช่ฐานโฟท่านโฮจิมินห์น่ะนะ สามารถที่จะไล่สหรัฐออกจาก ไซกองก็คือโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยในวันที่ที่เขาประกาศนะ30เมษายน1975เห็นไหมหลังจากนี้2ปีอเมริกาพ่ายแพ้ต่อละ สงครามกับเวียดนามทำให้คอมมิวนิสต์ยึดเวียดนามสมบูรณ์แบบในวันที่30เมษายน1975หลังจากวันยมคิปูไป2ปี ไม่ถึงนะปีครึ่งนะเพราะมันเมษากับตุลาปีครึ่งใช่ไหมนี่คือที่อาจารย์พูดถึงเรื่องคอมมิวนิสต์ไม่ใช่อะไรคืออาจารย์ให้พูดให้เข้าใจสถานการณ์ในตอนนั้นว่าโลกในตอนนั้นมันเป็นยังไงคือเวลาหนูดูนะหนูเอาโลกตอนนี้ไปเปรียบเทียบกับโลกตอนนั้นนะมันคนละเรื่องกันนะคือสถานการณ์ในตอนนั้นกับสถานการณ์ในตอนนี้มันไม่เหมือนกันในสถานการณ์ปี1975นั้นน่ะคอมมิวนิสต์ครอบงำไปแล้วทั่วทางภูมิภาคคือว่าได้ลาวเขมรแล้วก็ได้เวียดนามแล้วนะเขมรมันก็จะมีแบ่งเป็น3ฝ่ายใช่ไหม นึกออกมาว่าดังนั้นคือไอความกลัวตอนนั้นมีความกลัวเกิดขึ้นมากอะนะในช่วงสถานการณ์นั้นอันนี้คืออาจารย์พูดเรื่องนี้เพราะว่าให้หนูเปรียบเทียบระยะเวลาให้ออกว่าระยะเวลาตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นโลกมันผ่านมา หนูเอาอันนี้ตั้งสิ2566ลบ2516กี่ปี50ปีผ่านไปครึ่งทศวรรษน่ะนะเข้าใจป่ะคืออันนี้คือโลกที่มัน เปลี่ยนไปอะนะอ่ะทีนี้อาจารย์จะกลับมาพูดเรื่องยมคิปูละยมคิปูเนี่ยมันเกิดจากศึก3ประเทศนะในตอนนั้นนะซึ่งในตอนนั้นหนูจะเปรียบเทียบกับวันนี้ไม่ได้นะวันนั้นกับวันนี้มันคนละวันกันนะคือวันนั้นมันจะมี3ฝ่ายก็คืออียิปต์ ใช่ไหม ซีเรีย นะแล้วก็อิสราเอลเคารพกัน นะซีเรียกับอิสราเอลนี่อยู่ฝ่ายเดียวกันนะอียิปต์เนี่ยคือขอโทษซีเรียกับ อียิปต์นี่อยู่ฝ่ายเดียวกันคือฝ่ายมุสลิมอิสราเอลเนี่ยเป็นฝ่ายยิวใช่ไหมใครชนะอิสราเอลชนะ ในรอบที่แล้วนะคือ1973นะ1973ก็คือ2016นะเขาก็ใช้ในวันศาสนายมคิปูเป็นวันศาสนานะ เขาเรียกว่ายมคิปูวอ1973นะเขาเรียกว่าซานายก็คือคาบสมุทรซานาย ขอโทษคาบสมุทรไซนายคาบสมุทรไซนายก็คือที่ตั้งของ อิสราเอลปัจจุบันเนี้ยมันก็คือเหนือจาก อียิปต์นี่อยู่แอฟริกาถูกไหมสมมตินี่เป็นอียิปต์ใช่ไหมนี่คือแอฟริกาตอนบนอียิปต์ตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ก็คือมีทะเลใช่ไหม มีทะเลไอ้ตรงนี้เขาเรียกว่าคาบสมุทรไซนาย นะ หลังจากสงครามเลิกนะอียิปต์ก็ได้คลองสุเอซไปนะซีเรียค่อนข้างเสียอิสราเอลก็ได้พื้นที่ในปัจจุบันนี้ไงครอบครองพื้นที่ในปัจจุบันที่อยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะคือเขาได้หลังจากยมคิปูเดย์นะตอนนั้นน่ะคือต้องเข้าใจนะว่าที่อิสราเอลอยู่ปัจจุบันมันเป็นแผ่นดินปาเลสไตน์มาก่อนเขาเรียกว่าแผ่นดินคานาอันใช่ไหมก็เป็นพวกคนเลี้ยงแพะเดินเล่ร่อนอยู่แต่อยู่มา 5,000 ปีอย่างเงี้ยนึกออกไหมเกิน 5,000 ปีอยู่มาดึกดำบรรพ์นะทีนี้ปรากฏว่าอิสราเอลมาอยู่ที่หลังใช่ไหมก็แต่อิสราเอลเก่งกว่าในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วก็มีสหรัฐกับอังกฤษหนุนหลังใช่ไหมล่ะเขาก็มายึดแผ่นดินของปาเลสไตน์ไปก่อนนะแล้วก็บีบจนปาเลสไตน์แทบ ก็คืออยู่ในพื้นที่ตรงกลางอ่ะปัจจุบันเนี่ยมันเป็นสมมติว่านี่เป็น นี่เป็น อิสราเอลใช่ไหม ฉนวนกาซาเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมีอยู่เล็กๆอย่างเงี้ยแค่เนี้ยแล้วก็มีเวสต์แบงค์ใช่ไหมฉนวนกาซาเนี่ยตั้งแต่อาจารย์เกิดอ่ะก็อาจารย์ก็เกิดแถวๆ1973นี่แหละ <laughs> นึกออกว่าก็คือตอนอาจารย์เกิดอ่ะเวียดนามยังไม่เป็นประเทศเลยคือเวียดนามยังรบกับอเมริกาอยู่เลยตอนที่อาจารย์เกิดอะนะเนี่ยฉนวนกาซามันเป็นคุกบนดินนะเพราะว่ามันออกไม่ได้นะสมมติว่าคนฉนวนกาซาหนีออกทะเลก็จะโดนยิงนะคืออิสราเอลก็ฆ่าเพราะว่าห้ามออกไปนะแล้วก็อยู่ในนี้ก็คือไม่มีน้ำคือต้องเหมือนรับบริจาคอย่างเดียวอ่ะนะอันนี้คือเวสต์แบงค์เขาเรียกว่าเขตเวสต์แบงค์อันนี้เขาเรียกว่าฉนวนกาซากาซาสตริป นะคือไอตอนเนี้ยที่เขากำลังถล่มกันตอนเนี้ยคือถล่ม กาซาสตริปเดี๋ยวก็จะลามไปเวสต์แบงค์ นึกออกไหมก็คือตอนนี้คือสีฟ้านี่คืออิสราเอลนึกออกไหม ก็คือตอนนี้สิ่งที่อิสราเอลจะทำอยู่ขณะนี้แหละขณะนี้เลยที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะก็คือจะลบไอ้พวกนี้ออกมาก็คือว่าจะเอา occupy ก็คือว่าจะเอาทั้งหมดเนี่ยเป็นของอิสราเอล ก็คือจะไม่ให้ปาเลสไตน์อยู่ในพื้นที่อิสราเอลแล้วอะนึกออกไหม นะอันนี้ก็คือว่าแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า มุสลิมก็คงยังไม่ยอมหรอกก็คงจะต้องรบกัน ทีนี้รบกันใครจะแพ้ใครชนะมันก็คือกำลังของอิสราเอลมันก็เยอะเยอะกว่าเพราะว่า อเมริกาใช่ไหมอเมริกาเนี่ยอยู่ข้างอิสราเอลอังกฤษนี่เขาส่งเรือรบกันหมดแล้วถูกปะ ส่งเรือรบไปหมดแล้วนะ ก็คือตอนนี้มันกำลังเกิดการโฮโลคอสต์ก็คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสไตน์อยู่ขณะที่เราพูดกันอยู่นี้เลยนะเขาก็ยิงกันตุ้ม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 แต่ทีนี้เดี๋ยวหนูรอผลสักประมาณ สัปดาห์2สัปดาห์นี่ไม่ใช่ว่าพูดแล้วสิ่งแล้วเราจะอยากหรือไม่อยากให้เขาเกิดอะนะคือต้องเข้าใจก่อนว่า อยากหรือไม่อยากมันก็ไม่เราก็ทำอะไรไม่ได้ คือเข้าใจว่าบางเรื่องมันอยู่นอกเหนือความสามารถของ เราที่เราจะไปยุ่งเกี่ยวหรือว่า เราจะไปทำอะไรอ่ะคือเข้าใจปะคือพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากอะนะแล้วก็ เราก็ไม่ได้มีศักยภาพอะไรที่จะไป ช่วยเหลืออะไรใครทั้งสิ้นทั้งมวลนะเพียงแต่อย่าไปยุ่งกับเขา เข้าใจไหม ก็คืออย่าไปพูดห้ามไปพาดพิงนะ ห้ามไปพาดพิงห้ามไปอะไรทั้งสิ้นนะคือ ในส่วนของราชการยิ่งสำคัญมากเลยห้ามไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด็ดขาดนะเพราะว่า ไม่งั้นเราจะต้องตกเป็นเป้าเองเพราะอย่าลืมว่าเราอยู่ใกล้ใครลูกอยู่ใกล้ใครเราอยู่ใกล้อินโดนีเซียอยู่ใกล้ใครอีกมาเลเซียเขาเป็นมุสลิมนะเธอ เธออย่าไปยุ่งกับเขาอันนี้คือ อย่าหาว่าป้อนเลยนะ <laughs> มันก็ไม่ใช่ป้อนหรอกแต่มันก็คือเราเป็นประเทศเล็กๆไงหนูจะให้หนูทำยังไงจะให้ คืออย่าไปยุ่งกับสงครามไม่ต้อง อยากเป็นฮีโร่ไม่ต้องอยากเป็นเด็กดีที่เขาเรียกกระดิกนิ้วแล้วก็เราก็ต้องไปรบกับเขาอย่างเงี้ยไม่เอาอยู่เฉยๆแค่อยู่เฉยๆ ก็ไม่มีตังค์กินข้าวแล้วเดี๋ยวมันทำสงครามจริงๆอ่ะหนูจะเอาตังค์ที่ไหนกินข้าวอ่ะพี่ถามก่อน ถูกเปล่าดังนั้นหนูไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะนี่พี่อาจารย์เตือนแล้วนะ แต่หนูก็ทำอะไรไม่ได้อา <laughs> จารย์ว่าอาจารย์ไปเตือนรัฐบาลไม่ใช่มาเตือนหนูหนูไม่เกี่ยว <laughs> อันนี้อาจารย์ก็ทำอะไรได้ไม่มีใครทำอะไรได้นะโลกมันก็จะเป็นไปตาม สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเราก็จะไม่เกี่ยวข้องอะไรนะ คืนนี้อาจารย์จะลง2คลิปนะมันจะมีคลิปเรื่องนี้คลิปเรื่องการเงินอีกคลิปนึงนะเดี๋ยวเอาคลิปนี้ก่อนก็คือว่าค่อยย่อยเป็นเรื่องก่อนเดี๋ยวเราจะได้เข้าใจแยกประเด็นว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างที่เราต้องสนใจอะนะ ที่เห็นอยู่เนี่ยคือ ดาวในวันยมคิปูเดย์นะคือหนูจะเห็นอะไรบ้างนะก็คือว่าตอนนั้นน่ะตอนสงครามโลกครั้งที่2อ่ะดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้นะ ที่มันเกิดสงครามโลกอ่ะเพราะดาวมฤตยูมันเข้าอยู่ปัจจุบันนี้ก็อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงที่ราศีพฤษภใช่ไหมทีนี้ไอยมคิปูเดย์เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ที่เกิดหลังจากสงครามโลกครั้งที่2มาได้ประมาณสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันไป สิ้นสุดปี เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีนะสงครามโลกที่2มันเป็น2482นะไปถึง2489ใช่ไหม2489ลบ2516เป็นเท่าไหร่11นะเป็น27ปี นะ จริงๆอ่ะเหตุการณ์ยมคิปูเดย์เนี่ยมันเกิดหลังจากการเปลี่ยนแปลงเงินตราเดี๋ยวพวกเราไปดูอีกคลิปนึงซึ่งจะเขียนต่อจากนี้นะอันนี้อาจารย์เขียนให้ดูว่าเนี่ยยมคิปูเดย์เนี่ยมันเกิดหลังจากสงครามนะแต่รอบศตวรรษนี้ครึ่งศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะก็คือ ถ้านับจากรอบมฤตยูก็80ปีผ่านไปเนี่ยนะ เหตุการณ์มันก็เกิดซ้ำอีกแต่ว่าเหตุการณ์ ที่อิสราเอลเนี่ยเกิดก่อนสงคราม จะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าสงครามก็ถือว่าเริ่มไปแล้วตั้งแต่24 กพ. 65นะหรือจะพูดว่าตั้งแต่ดาวมฤตยูย้ายเข้ามามันก็เริ่มเข้าแล้วนะมฤตยูย้ายเข้ามานะตอนนี้ดาวมฤตยูมีแต่เดินหน้านะไม่มีการถอยหลังนะอันนี้อาจารย์บอกก่อนนะนั่นก็คือว่า เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังแล้วนะนี่ไงวันจันทร์ที่อาจารย์บอกมันเป็นวันเสาร์นะรอบนี้เป็นวันเสาร์นะหนู6รอบนี้มัน7รอบที่แล้ว6นะรอบที่แล้วเนี่ย6ตุลา19ใช่ไหม รอบนี้นะ7ตุลา66นี่เห็นไหม เหตุการณ์มันทำรอยเดิมนะอันนี้อาจารย์ให้เห็นสถานการณ์ตอนนี้นะตอนนี้ทุกคนก็ต้อง ระมัดระวังคือหมายถึงว่าต้องคอยมอนิเตอร์ก็คอยตรวจดูข่าวดูคราวนะ ว่าตอนนี้เหตุการณ์มันบานปลายไปถึงจุดไหนแล้วตอนนี้ให้เราตั้งเป้าประมาณ3สัปดาห์ก่อนว่า เหตุการณ์ที่ปาเลสไตน์ตอนนี้ที่กาซาสตริปเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะ 2-3 วันนี้เป็นยังไงแต่อาจารย์ไม่เห็นมีใคร ลดระดับความรุนแรงนะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างอังกฤษก็ขนกองทัพมาอเมริกาก็ขนกองทัพไปอย่างเงี้ย ก็คือมันก็แปลว่ามันก็คือว่าถ้าทุกคน จะไม่ทำสงครามก็จะไม่มีใครส่งเรือรบไปถูกไหม ถูกไหมทุกคนก็ต้องแบบว่าประชุมกันประชุมกันเขาก็จะไม่ประชุมกันหรอกก็คือเขาต้องกวาดล้างก่อนแล้วประชุมทีหลัง เข้าใจป่ะทีนี้ถ้าหนูฆ่าคน ตายเลยก็อันนี้มันเป็นจุดที่เหมือนว่า ทางมุสลิมเขาก็เหลืออดอันนี้อาจารย์ไม่ได้ว่าเข้าข้างใครนะที่พูดตามเนื้อผ้าคือเข้าใจทั้งสองฝ่ายแต่ว่าตอนนี้มันเป็นจุดที่มุสลิมเขาเหลืออดแล้วไงคืออันนี้หนูจะไปบอกว่า เอ้ยแต่ว่าฮามาสเป็นคนโจมตีก่อนแต่หนูต้องเข้าใจว่าในแต่ละวันแต่ละวันผ่านมา50ปีเนี่ย ปาเลสไตน์เขาโดนโจมตีโหแทบจะวันเว้นวันหนู คือหนูต้องไปเห็นสภาพคุกปาเลสไตน์ก็คือว่าปาเลสไตน์มันอยู่ใจกลางของอิสราเอลซึ่งเดิมเนี่ยเป็นพื้นที่บ้านเขามาก่อนนะแต่ว่าอิสราเอลมันเก่งกว่าไงเข้าใจมากคือเขามีสัญญานุภาพสูงกว่าถูกปะเขาก็ ขังคนปาเลสไตน์ไว้อยู่ตรงกลางอ่ะ แล้วก็อดอดอยากอยากไม่มีข้าวกินไปไหนก็ไม่ได้พอออกเรือประมงไปเกินเขตกี่ไมล์กี่ไมล์ไปเนี่ยเขายิงทิ้งเลยนะหนู ข้าวเคลก็ไม่มีกินก็หนูมันเป็นกำแพงสองชั้นน่ะมันก็คือคุกเขาบอกว่าเป็นคุกเปิดนะอันนี้มันก็คืออันนี้อาจารย์ ก็ชอบดูข่าวต่างประเทศเนอะแต่จะไม่ได้ดูข่าวจากสื่ออเมริกาอย่างเดียวใช่ไหมเพราะว่าโลกมันก็สามารถจะดูข่าวได้ทุกอย่างใช่ไหมอาจารย์ก็เห็นเหตุการณ์เกือบทุกวันอยู่แล้วอะก็คือสิ่งที่เขาเหมือนเขาไป ทำลายบ้านปาเลสไตน์อย่างเงี้ยคือเขาทำตลอดอยู่แล้วไงแต่เนื่องจากสื่อส่วนใหญ่เป็นสื่อของฝั่งอเมริกันใช่ไหมทำให้แต่ละคนไม่รู้อันนี้คืออาจารย์เล่าให้ฟังว่าทำไมฮามาสเขาถึง ทนไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะคือใช่ไหมคือหมายถึงว่าเขาจะต้องหยุดเหตุการณ์นี้แต่ความจริงมันมีปัจจัยทางอื่นนะทางด้านการเมืองหลายอย่างในเรื่องการความสัมพันธ์ระหว่าง อิสราเอลจะไปผูกสัมพันธ์กับซาอุดีอาระเบียซาอุดีอาระเบียจะไปผูกสัมพันธ์กับอิหร่านอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันมีปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวข้องอันนี้มันก็คือ ถ้าเราไม่ได้ศึกษาจริงๆเราไม่ต้องไปวิจารณ์เขาเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้แบบไม่เคยสนใจเรื่องพวกนี้มาก่อนอ่ะเราก็จะไม่มีฐานข้อมูลใช่ไหมเราก็จะพูดผิดได้อะนะเราก็ไม่ต้องไป ว่าใครว่าใครให้มัน บาปปากหรอกนะแต่เพียงแต่ว่าที่อาจารย์พูดเรื่องนี้ก็คือให้ทุกคนรับรู้ว่า ธงเหลือง ก็วันนี้ถือว่าอาจารย์ชักธงเหลืองกันแล้วกันนะคืออาจารย์ กำลังจะบอกให้ทุกคนน่ะ เตรียมตัว เตรียมใจไว้บ้างคือคิดยังไม่ต้องลงมือทำก็ได้ยังไม่ต้องไปโลตัสไม่ต้องไปซื้อของอะนะ อาจารย์บ้านหนูอยู่ในทุ่งไม่มีโลตัส <laughs> ถ้าอยู่ในทุ่งก็ปลอดภัยคือเมืองไทยมันก็ปลอดภัยระดับหนึ่งอะก็คือว่ามันก็คงไม่มีอะไร ยกเว้นคือมันมีคนบุกเราแบบให้เราเข้าสงครามด้วยอย่างเงี้ยนะถึงจุดที่มันเลยเถิดแล้วอะอันนั้นน่ะเราถึงจะเดือดร้อนแต่ต่อให้มันเดือดร้อนจริงๆอะมันก็จะไม่ใช่ ที่เราอยู่บ้านนอกแล้วมีใครจะมาถล่มเราอะไรเงี้ยคงไม่ใช่แต่ไอ้พวกที่อยู่ใกล้ๆเขตทหารอาจจะมีโดนบ้างลูกหลงอะไรเงี้ยนึกออกปะ เพราะไทยก็คงจะไม่เข้าสงครามและถ้าเกิดว่าไทยเข้าสงครามเนี่ยเดี๋ยวทหารเขาก็ยึดเองอ่ะคือหมายถึงว่าทหารก็อาจจะยึดมาเป็นรัฐบาลแห่งชาติเหมือนตอนนี้ที่อิสราเอลเขาใช้รัฐบาลแห่งชาติเข้าใจไหมล่ะมันก็คืออาจจะรัฐบาลคือหมายถึงว่าถ้ารัฐบาลพลเรือนเนี่ยไม่มีความสามารถทางการทหารคือไม่สามารถจะจัดการปัญหาระดับใหญ่ทางด้านสงครามได้เดี๋ยวทหารเขาก็ take เองอ่ะเพราะเมืองไทยก็เก่งอยู่แล้วเรื่องทหาร take อ่ะนึกเข้าใจไหมล่ะก็คือว่าเดี๋ยวเขาก็จะ take ตั้งรัฐบาลตั้งเหมือนคสช.คมช.อะไรเงี้ยนะไอ้เวลาอื่นนะมันยังตั้งคมช.คสช.ได้ถ้าเกิดเวลาสงครามถ้ามันตั้งไม่ได้ก็ไม่ใช่แล้วมั้ยถูกไหมไอ้ตอนนั้นน่ะเดี๋ยวก็ให้ทหารเขาดูแลไปเราก็ เลี้ยงไก่ปลูกข้าวไปถ้าถึงจุดนั้นจริงๆถ้าถึงจุดนั้นจริงๆอันนี้ถือว่าอาจารย์ warning แล้วนะอาจารย์ได้ ทำหน้าที่ของอาจารย์แล้วนะว่าอาจารย์ได้เตือนแล้วนะว่ามันเข้าเขตเริ่มจะอันตรายแล้วนะแต่ว่าเมืองไทยมันก็ยังไม่ได้อันตรายขนาดนั้นเพียงแต่ว่าที่พูดบอกเนี่ยเพื่อไม่ให้เราแบบว่า ร่าเริงเกินเหตุแบบ ไปยุเข้าฆ่ากันเนี้ย <laughs> มันไม่ได้นะโดยจะไปยุเข้าฆ่ากันนะหรือว่า เที่ยวอาสาจะไปรบกับเขานี่ไม่ต้องไปนะอยู่เฉยเลยนะถ้ารัฐบาลบอกจะอาสาไปรบกับอเมริกันอิสราเอลหนูไปบอกเขาเลยนะว่าไม่ต้องไปมึงอยู่เฉยๆอย่าไปยุ่งกับเขาเดี๋ยวเขาจะมายุ่งกับเราถูกปะถ้าเราไปยุ่งกับเขาเขาก็ต้องตอบโต้เราถูกปะ ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องแบบว่าเป็นคนใจดีในช่วงเวลาสงคราม รู้เรื่องไหมจ๊ะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วนะจะลงอีกคลิปหนึ่งนะ ค่ะสวัสดีค่ะ